สวัสดีค่ะกลับมาอีกแล้วนะคะ กับพิม pimpinoc ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ พิมก็จะมาพูดถึงการ interview นั่นเองว่ากว่าจะมาเป็นส่วนหนึ่งของ Fudgery ได้นะคะ เราต้องผ่านการ interview ยังไงค่ะ ก็อย่างที่รู้กันนะคะว่า interview ของ Fudgery เนี่ยมันไม่ใช่แค่การ interview ปกติเหมือนกับงานอื่นๆนะคะ เราต้องแสดงความสามารถพิเศษด้วยแล้วพอหลังจากที่พิมนะคะ รู้ว่าการ interview ของ Fudgery เนี่ยต้องแสดงโชว์เนาะพิมก็เลยตัดสินใจว่าพิมเนี่ยจะเล่นอูคูเลเล่นะคะ แล้วก็ร้องเพลงไปด้วย โดยที่เพลงที่พิมเลือกเนี่ยเพลงมันคือเพลง Just Fine ของ Not the Star ค่ะ Just Fine Just Fine Just Fine นะคะ ก็เป็นเพลงที่ออกแนวแบบเหมือนเล่าประสบการณ์นิดนึงเนาะว่าแบบเอออย่ากังวลไปเลยทุกอย่างมันโอเค แบบไม่ว่าจะเกิดการเรียนรู้ใหม่ๆ โรงเรียนใหม่ ไม่ว่าอะไรใหม่ๆสำหรับเรา เราก็จะสามารถผ่านมันไปได้ พิมก็รู้สึกว่า meaning มันก็ดีด้วยก็เลยเลือกเพลงนี้นะคะ พอหลังจากที่เราเลือกโชว์นะคะ ที่มันดูแบบมีความหมายที่ดีนะคะ พิมพ์เนี่ยก็จะเริ่มมาโฟกัสที่การ interview แล้วค่ะ ในวันนั้นนะคะหลังจากที่เราเนี่ยเดินทางมาถึงที่ acadex แล้วนะคะ ก็จะมีการกล่าว speech นะคะของ S หรือ CEO ของ Fudgery คนนี้เลยค่ะนะคะ จากนั้นนะคะเขาก็จะให้แบ่งกลุ่มนะคะเป็น 5-6 คนนั่นเอง ซึ่งพิมก็จับกับเพื่อนพิมพ์เนี่ยแหละ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะถูก move เข้าไปเรียกตัวเข้าไปสัมภาษณ์อะเนาะเป็นกลุ่มค่ะ กลุ่ม 1 กลุ่มต่อ S และเหมือน feel แบบว่าเพื่อนของเขาอะค่ะเป็นผู้หญิงนะคะ ก็คือเป็นกลุ่มเรา 5-6 คน แล้วก็เป็น S กับเพื่อนเขาที่เป็นผู้หญิงนะคะ ฟังเรา interview นั่นเอง ซึ่งตอนเข้าไปครั้งแรกนะคะ S ก็จะแนะให้เราแนะนำตัวสั้นๆค่ะว่าแต่ละคนชื่ออะไรมาจากโรงเรียนอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็จะได้พูดชื่อตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแนะนำตัวสั้นๆ จากนั้นค่ะก็จะเริ่มมาถึงช่วงโชว์และเขาก็จะถามนะคะว่าเฮ้ยตื่นเต้นไหมอะตื่นเต้นนะแบบสู้ๆทำให้ดีที่สุดอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็จะไล่โชว์ของแต่ละคนละค่ะ พอตอนพิมพ์นะคะ พิมพ์ก็บอกเขาว่าเนี่ยพิมพ์นะคะจะร้องเพลง Just Fine นะคะ แล้วก็เล่นอูคูเลเล่ร้องเพลงเสร็จปุ๊บ พอพิมพ์ร้องเสร็จนะคะ เขาก็จะถามพิมพ์ค่ะว่า แต่ละคนนะคะจะโดนคำถามต่างกัน เช่น ตอนพิมพ์นะคะ ของพิมพ์พิมพ์โดนว่าทำไมพิมพ์ถึงอยากมาเป็นส่วนหนึ่งของ Fudgery นะคะ เออพิมพ์จะตอบประมาณว่าพิมพ์เนี่ยเป็นคนชอบทำขนมอยู่แล้ว แล้วเสร็จปุ๊บพิมพ์เนี่ยมีโอกาสได้ไปแลกเปลี่ยน แล้วพิมพ์ไปชิมช็อกโกแลตร้านหนึ่งอร่อยมาก แต่ว่า host ของพิมพ์เนี่ยบอกว่าเออ Fudgery เนี่ยอร่อยกว่าอีกนะ แต่ที่เมืองที่เราอยู่เนี่ยมันไม่มี เนี่ยต้องไปลองชิมให้ได้สักครั้ง นี่นะคะเป็นจุดที่ inspire พิมพ์ให้มาทำงาน work and travel ที่ Fudgery ค่ะ พอรู้ว่า acadex มี ก็เลยอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของ Fudgery นึกออกปะถ้าเราเป็นเจ้าของร้านเราจะรู้สึกว่า เฮ้ย คนนี้มันแบบ มันมีอะไร มันแบบอยากจริงว่ะ อะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะทุกคน อะทิปง่ายๆของพิมก็คือ พยายาม lead ให้เขาอะถามหรืออยากรู้ในสิ่งที่เราอะคิดว่าเราแบบเตรียมมาหรือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราตอบได้อะเข้าใจปะถ้าเราตอบอะไรสั้นๆ เช่นแบบอ๋อเพราะว่าชอบทำขนมค่ะ อ่ะจบแล้วยังไง เขาต้องถามคำถามใหม่ สมมติเขายิงคำถามใหม่ว่าอ่ะแล้วคุณร้องเพลงเก่งไหม คุณกล้าแสดงออกต่อหน้าคนอื่นไหม ถ้าเป็นคนที่ไม่รู้จักล่ะ ถ้าไม่ใช่แค่6คน เหมือนกับเพื่อนข้างๆอะไรอย่างเงี้ย เรากล้าไหม หรือถ้าถามอะไรที่ยากกว่านั้นล่ะ นึกออกไหม คือถ้าอย่างนั้นอะเราอาจจะช็อกนึกออกปะ คือทิปง่ายๆก็คือพยายามให้เขาถามในสิ่งที่เราอะตอบได้ชัวร์ๆเงี้ย มันก็จะง่ายสำหรับเราด้วย แล้วก็พยายามพูดเยอะๆ โชว์เยอะๆว่าเราพูดเก่งนึกออกปะแต่อย่าไปท่องนะ อย่าท่องเขาคงดูออก ก็แบบพูดพยายามพูดให้แบบรู้สึกไหลลื่นให้มากที่สุดค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเขานะคะเอสนะคะ ก็ถามว่าแต่ละคนเนี่ย prefer อยากไปรัฐอะไรไหม พิมพ์นะคะ ก็บอกไปเลยว่าพิมพ์อยากไป NC นะคะ แต่ละคนนะคะก็จะอยากไปรัฐที่ต่างต่างกันไปเนาะก็คือตามที่เราดูในเพจ Facebook แหละว่าเออรุ่นพี่ของเรานะคะ ไปที่ไหนแล้วก็ได้รับประสบการณ์ดีๆบ้างอะเนาะซึ่งในฐานะที่พิมพ์นะคะ เป็นคนที่ไปมาแล้วเนี่ย พิมพ์บอกได้เลยว่า คือไม่ว่าเราจะได้รัฐอะไรอะค่ะทุกคนมันขึ้นอยู่กับดวงเราว่า เราจะได้ไปเจอ manager ที่ดีไหมในตอนนั้นเข้าใจไหมคะ หรือเพื่อนเพื่อนร่วมงานของเราที่เป็นฝรั่งเนี่ย เราได้เจอคนดีๆไหม เพราะตอนพิมพ์ไปอย่างเงี้ย หัวหน้าพิมพ์เนี่ยที่เป็น manager ที่ใจดีมากๆ สุดท้ายก็โดนย้ายหลังจากพิมพ์ไป เขาก็หมุนเวียนนึกออกไหม ไปอยู่แบบ location นู้นไปสาขานู้นสาขานี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนไปไหว้พระค่ะ จริงๆ คือ request เป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยว่าอ่ะบังเอิญเขารับคนใหม่มาไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็ซวยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพิมพ์มาโชคดีนิดนึงที่อ่ะอาจจะโชคไม่ดีที่พิมพ์เนี่ยไม่ได้รัฐที่พิมพ์ขอไว้เนาะก็ได้เป็นซานฟรานซึ่งงงมากว่าทำไมอยู่ดีๆได้ แต่ว่าเรื่องโชคดีของพิมพ์นะคะ คือ manager พิมพ์เนี่ยใจดี เพื่อนร่วมงานพิมพ์ใจดี แล้วก็ใจเย็นมาก เพราะฉะนั้นพิมพ์ก็รู้สึกว่าเออไม่เสียใจเลยที่ได้ซานฟรานก็happy มากๆค่ะ พอหลังจากที่คุยกับเขาจบนะคะ เขาก็แยกย้ายกลับ ก็การ interview ของเราก็คือจบแล้วนะคะ แล้วก็รอฟังประกาศผลอีกทีเนาะว่าแต่ละคนจะได้ไปสาขาอะไรค่ะ พิมก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ ก็จะช่วยน้องๆเนาะหลาย ๆ คน หรือเพื่อนๆหลาย ๆ คนนะคะตัดสินใจได้ว่าจะโชว์อะไรหรือว่าอาจจะมีความรู้นิดนึงว่าเราควรตอบคำถามยังไงนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนได้รัฐที่ตัวเองต้องการนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย